สวัสดีครับนะครับนานา ทุกท่านวันนี้ก็ มา คลองเปรมครับวันนี้ มาหลัง หลังโรงปูนครับหลังโรงปูน หลังโรงปูน ที พี ไอ ครับ ผมมาแต่เช้าแล้วล่ะทีนี้ ว่าสิบ่ว่าสิบ่ถ่ายคลิป <laughs> ก็เลย อดบ่ได้แล้วครับผมก็ ผมสิอุบไว้ก่อนว่ามื้อนี้ ผมสิได้ปลาจักหาง ให้ นานาติดตามนะครับมันตอนนี้ก็บ่าย ตอนนี้ก็บ่ายสองครับ บ่ายสองเบิ่ง เบิ่งบ่ายสองไปฮอดค่ำ สิมีปลากินบ่ครับลอง ลองเบิ่งเนาะ ช่วงเช้ากินบ่กิน ผมบ่บอกเด้ <laughs> ให้นานา ให้นานาลุ้นกันไปเดี๋ยว ถ่ายคลิป คือ จบจบคลิปแล้วครับผมเดี๋ยวผมสิ ส่งส่งกันให้นานาเบิ่ง ว่า สิได้จักหาง ตอนนี้ก็ นั่งลุ้นครับ บ่าย บ่ายมากก็ ห่างตัวครับนี่ก็นี่ครับก็สภาพไม้เนาะ ไม้นี่ก็เป็นโรงงาน โรงงานปูน ที พี ไอ ครับ นี่ มีนานาครับมีนานาอยู่อยู่ฝั่ง ครับอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ก็ เป็น เอฟ ซี ผมนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็จำได้มื้อเช้า มาเจอกันก็ ทักทายกันครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชมช่องน้อยๆให้กำลังใจกันช่องนี้ เดี๋ยวลุ้นไป พร้อมกันเลยครับนานาว่าช่วงบ่ายมันสิเข้าบ่เข้า รอบมันครับ เดี๋ยว ปลาได้บ่ได้อุบไปก่อน <laughs> ลุ้นครับนานา ลุยครับ ครับนั่นน่ะบ่ายๆมากอะ เงียบอีหลีครับบ่แตะบ่แตะเลยครับกินตั้งแต่ ช่วงเช้าเนาะ แต่ถ้าผมเริ่มเริ่มถ่ายมาช่วงบ่ายก็ มีลากอยู่เทื่อเดียวแหละครับก็ บ่มีอีกเลย เงียบกริบเลยครับทาง ทางฝั่งทาง ประตูน้ำ ฝั่งพุ่นเพิ่นก็ ลงลงข่ายแล้วครับเริ่ม เริ่ม เหยื่อก็เบิดพอดีแหละครับเหยื่อก็เบิดแล้ว ก็เดี๋ยวสิให้ น้าๆเบิ่ง ผลงานมื้อนี้เนาะครับว่า สิได้เท่าใด เดี๋ยวสิได้จักจักกิโลเนาะครับก็โตโตงามอยู่ครับมื้อนี้ปลา ปลานิลก็โตงามๆครับไซส์งามๆเลยไซส์ ฝ่ามือฝ่ามือเลยครับ งามมื้อนี้ สุดยอดเลยครับ เสียดายแต่มันกินแค่ช่วงเช้าครับแต่มันกิน ถ้ากินเบิดมื้อนี่ โอ้ สุดยอดครับเดี๋ยวมื้อหน้าแก้มือใหม่ครับมื้อหน้า เดี๋ยวพาน้าเบิ่งปลาเลยครับ ครับ น้าตอนนี้ก็ได้เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับไป หลังโรงปูนเนาะ ครับโรงปูน ซี วี ไอ ผมก็ลงนาหน้าตึกเลยครับ ห้องเปรมประชากร ขี่มาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเบิ่งตึกสิก็เห็นแล้วครับ ปานครับมื้อนี้ ครับ ใส่น้อยใส่ใหญ่ คักๆไปครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมสิสั่งให้เบิ่งครับว่ามันได้จัก จักโล มีแต่สั่งครับพร้อม เห็นบ่ครับนั่นน่ะ มืดเนาะ ครับ ได้สามโลกว่าครับวันนี้สามโลพอดีอะ <laughs> หักขาช่างออกเนาะ อึ๊บ พอได้ทอดครับผม ก็ ขอจบคลิป แค่นี้แล้วครับ <laughs> ตอนแรกก็ ว่าสิบ่ถ่ายเนาะไปมาก็อดบ่ได้ครับ <laughs> ก็เลยถ่ายคลิปไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวพิกัดก็ เม้นถามใต้คลิปก็ได้ครับถ้านาๆ ผู้ใดเพิ่นอยากมาเนาะ เดี๋ยวผมสิบอก ไอ้ พิกัดให้ก็ถามใต้คลิปเลยเลยครับ ก็ จบคลิปแค่นี้ครับอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ